นะคะ Masterpiece ค่ะทั้งทาง Facebook แล้วก็ YouTube ด้วยนะคะ ทุกคนค่ะ เคสนี้ค่ะเราจะพาทุกคนมาดูเป็นทรงจมูกผู้ชาย เรียกว่าเป็นเคสของคุณหมอเบ็นซ์นะคะ อันนี้ผ่านมากี่เดือนแล้วนะคะ
1 เดือนครับ
1 เดือนหลังทำจมูกกับคุณหมอเบ็นซ์ไปแตงโมถามได้ไหมคะ คือก่อนมาทำอ่ะของคนไข้คืออันเดิมมีปัญหายังไงทำไมถึงอยากแก้คะ
ก็หลักๆแล้วถามจมูกเบี้ยวครับแล้วก็รูจมูกไม่เท่ากันแล้วก็ทรงซิลิโคนมันเริ่มใส
ซิลิโคนเริ่มใสมีความเอียงแล้วก็ไม่เท่ากัน
หลักๆใช่ครับ
ก็เลยตัดสินใจมาแก้ก่อนหน้านั้นที่เคยเสริมมาทั้งหมด3ครั้งเนาะ
ใช่ครับ3 ครั้งเป็นซิลิโคนหมดเลย
3ครั้งเป็นซิลิโคนหมดเลยมีการตัดปีกจมูกมาก่อนหน้านี้ด้วย
อ่า2 ครั้งครับ
โอ้ตัด2ครั้งเลยแล้วก็ครั้งสุดท้ายรองปลายด้วยเนื้อเยื่อเทียม
ใช่ครับ
แต่ว่าลองมาแล้วก็ยังรู้สึกว่าแบบมันมีความใสมีความตึงอยู่เนาะ
ใช่ครับ
ก็เลยมาแก้ในเคสนี้นะคะคนไข้เนี่ยตัดสินใจมาแก้ด้วยเทคนิค Nose Recon ของคุณหมอเบ็นซ์นะคะแล้วก็ใช้เป็นกระดูกซี่โครงด้วยเดี๋ยวจะไม่เห็นภาพแต่โมขออนุญาตเปิดดูรูปก่อนทำนะคะ
ใช่ ได้ครับ
โอเคเรามาดูรูปก่อนทำของคนไข้กันเทียบกันระหว่างก่อนทำกับหลังทำเห็นไหมทุกคนทุกคนเห็นความหน้าเปลี่ยนไหมคือคนไข้รู้สึกว่าหน้าตัวเองเปลี่ยนไปบ้างไหม
หน้าดูเรียวขึ้น
ดูเรียวขึ้นใช่ไหมดูเปลี่ยนไปแล้วมีคนทักบ้างไหมคะ
มีครับ
อ่ะ
ชอบทรงนี้ไหมคะ
ชอบครับ
<laughs> มันรู้สึกเหมือนแบบคือมันได้เป็นทรงผู้ชายแล้วก็มันรู้สึกว่ามันพุ่งโดยที่มันไม่เอียงใช่ไหม
ใช่แล้วก็มันดูยาวขึ้น
รู้สึกว่ามันยาวขึ้นด้วยมันยาวขึ้นได้เพราะว่าครั้งนี้ค่ะเราใช้เป็นกระดูกซี่โครงในการเสริมเนาะมันก็เลยสามารถยืดออกมาให้แบบมันยาวขึ้นได้เดี๋ยวเรามาดูมุมด้านข้างกันดีกว่าทุกคนหนูพี่ขอ รูปด้านข้างหน่อยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูมุมด้านข้างกันขออนุญาตนะคะนี่เราดูก่อนแบบที่ยังไม่มีรูปเทียบก่อน แล้วพอมาเทียบกันกับของเดิมนะคะอ๋อโอเคเข้าใจแล้วของเดิมอ่ะปลายจมูกมันไม่พุ่งเลยเนาะคนไข้ทั้งที่แบบมีรองปลายเนื้อเยื่อเทียมแต่แบบปลายมันก็ไม่พุ่งแล้วทีนี้มันทำให้แบบมันดูเหมือนมันเป็นแท่งๆหนาๆเวลามองด้านข้างเพราะว่าทรงมันเป็นแบบนี้เห็นไหมแล้วมันก็ไม่มีความแบบพุ่งออกมาเลยปลายตรงนี้เหมือนแบบมันแอบตกลงมานิดนึงด้วยมันก็เลยแบบทำให้หน้าเราดูไม่มีมิติเลยด้านข้างแต่พอเทียบกันกับหลังทำของคุณหมอเบ็นซ์ที่มาทำด้วยเทคนิค
ใช่
Nose Recon ไปนะทุกคนเราจะเห็นว่าปลายก็คือมีความพุ่งออกมานอกจากปลายจะพุ่งออกมาแล้วเนี่ยจมูกทรงมันก็ดูแบบรับกับหน้ามากขึ้นด้วยดูไม่เป็นแท่งแบบของเดิมอะเหมือนของเดิมเหมือนแบบเหมือนมันเป็นแท่งแต่อันนี้ก็คือแบบมีการยืดแล้วก็ปรับให้แบบทรงมันดูรับกับหน้าของคนไข้มากขึ้นหน้าดูยาวขึ้นจริงๆนะคือเหมือนสัดส่วนใบหน้ามันดูยาวขึ้นแล้วก็ตรงปีกตรงนี้เนี่ยก็คือเล็กลงเรียวลงด้วยเรียวลงแบบที่ไม่ต้องตัดแต่ว่าครั้งนี้เรามันเรียวขึ้นด้วยการยืดทรงแล้วก็ทำให้แบบปีกจมูกที่มันกลมๆอย่างเงี้ยค่ะมันได้รับการยืดทำให้มันเรียวขึ้นเองอัตโนมัตินะจ๊ะ 1 เดือนผ่านไปกับเคสลูกชายของคุณหมอเบ็นซ์นะคะ เคสนี้ใครที่บอกว่าอยากเห็นทรงจมูกผู้ชาย วันนี้ได้เห็นแล้วนะ ว่าลูกชายหมอเบ็นซ์เนี่ยคือทรงออกมาคือดูดีมากจริงๆ ตรงนี้นะคะ ใครสนใจนะคะ ก็ทักมาคุยกันได้เลย ถามคนไข้นิดนึงค่ะว่า ก่อนที่จะตัดสินใจมาแก้หาข้อมูลนานไหมคะ
พี่สาวมาทำก่อนครับกับหมอเบน
พี่สาวมาทำก่อน แล้วเห็นว่าพี่สาวแบบเปลี่ยนไหมของพี่สาวเปลี่ยนไหม
ใช่ เปลี่ยนครับ
เปลี่ยนก็คือรู้สึกว่าอันเนี้ยมันน่าจะตอบโจทย์กับที่เราต้องการใช่ไหม
ใช่ครับ แล้วก็รู้สึกไม่เจ็บอะค่ะตอนทำหลังทำเสร็จ เพราะว่าตอนแรกคาดว่ากระดูกซี่โครงเนี่ยคือต้องเจ็บมาก แต่ว่าตื่นมา
ชื่อมันดูน่ากลัว
แต่ว่าเหมือนปกติค่ะใช้ชีวิตได้ปกติ
แล้วแผลเป็นยังไงคะอันนี้เราได้เห็นแผลซี่โครงเราบ้างไหม
ประมาณ2 เซนครับ
2 เซน
ใช่
คือเวลาเราพูดถึงด้วยแบบการเสริมหน้าไม่ใช่หน้าอก ขอโทษค่ะ การเสริมจมูกเราต้องใช้กระดูกซี่โครงอย่างเงี้ย คนทั่วไปก็จะคิดว่า เฮ้ย เราต้องกรีดเอาซี่โครงออกมาทั้งแท่งเลยหรือเปล่า แบบนั้นมันก็เลยดูน่ากลัวใช่ไหม
ใช่
แต่จริงๆจะบอกว่าคุณหมอเขาจะเปิดแผลนิดเดียวเองนะทุกคน แล้วก็จะมีการแบบตัดเอาแบบชิ้นส่วนกระดูกอ่อนซี่โครงออกมาเพื่อที่จะเอามาต่อแล้วก็ยืดรองปลายของเราให้มันพุ่งขึ้นแค่นั้น เพราะงั้นแผลก็แบบไม่ได้อะไร แล้วตอนนี้คือเขาหลังทำไปเขามีวิธีให้ดูแลตัวเองยังไงบ้างอะคะ
ก็มีการทายา
ค่ะ
ใช่ครับ ลดรอยแผลเป็น แล้วก็
แต่ว่าเราก็ค่ะ
แต่คุณหมอก็แบบให้ใช้ชีวิตปกติอย่างเงี้ยครับเพราะว่ามันไม่ได้รู้สึกระคายเคืองอะไรก็เหมือนปกติเลย
อันนี้นะคะ ก็เป็นเรื่องของแบบการเสริมจมูกโดยใช้กระดูกซี่โครงเนาะ มันจะมีช่วงที่เราต้องแบบหลีกเลี่ยงการยกของหนักออกกำลังกายช่วงแรกๆใช่ไหม
ใช่ครับ
ตอนนี้ก็แบบน่าจะใช้ชีวิตได้เกือบปกติแล้วยัง
ใช่ครับ
โอเคค่ะ นี่ก็เป็นเคสของคุณหมอเบ็นซ์นะคะ ผ่านไปแล้ว1 เดือน หน้าเปลี่ยน จมูกเปลี่ยน หน้าเปลี่ยนนะคะ แล้วก็ได้ความปังเพิ่มขึ้นจริงๆนะจ๊ะ ใครสนใจทักมาได้เลยนะ ยังไงเดี๋ยวให้คนไข้เตรียมตัวไปพบคุณหมอก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องมีนัดคุณหมอเนาะ
ได้ครับ
แล้วเดี๋ยวยังไงเรามาติดตามกันนะคะ ว่าเคสนี้เป็นยังไง รอรูปอัปเดตนะคะ
ได้ครับ
ขอบคุณคนไข้นะคะ สวัสดีค่ะ เรียบร้อยค่ะ
ไม่เดี๋ยวถ่ายภาพนิ่งนี้นะคะ